ในราวปีพ.ศ. 2548 หลังจากหลวงปู่ดู่ละสังขารได้ 15 ปี มีเหตุการณ์อัศจรรย์เกิดขึ้น มีผู้ยืนยันว่าหลวงปู่ได้ไปปรากฏตัวและช่วยชีวิตเขาไว้ ทั้งๆที่เขาไม่เคยรู้จักหลวงปู่มาก่อนเลย เรื่องมาจากว่าลูกศิษย์หลวงปู่คนหนึ่งได้ขับรถไปชนเด็กหนุ่มผู้หนึ่งจนบาดเจ็บสาหัส อาการเป็นตายเท่ากัน ด้วยความกลุ้มใจอย่างมาก ศิษย์ผู้นี้ได้เดินทางมากราบหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่ดู่ที่วัดสแก อธิษฐานขอให้หลวงปู่ดู่ช่วยเด็กหนุ่มผู้นั้นให้รอดชีวิตด้วยเถิด จากนั้นเขาก็ได้ไปเล่าเรื่องนี้ให้กับหลวงน้าสายหยุด หลวงน้าสายหยุดคือพระภิกษุลูกศิษย์ของหลวงปู่ดู่ ซึ่งพำนักอยู่ในวัดสแก ได้รับรู้เรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น เด็กหนุ่มผู้ถูกรถชนนั้น ทีแรกก็เข้ารับการรักษาที่ห้อง ICU โรงพยาบาลในอยุธยา แต่เมื่อหมอเอาไม่อยู่ จึงถูกส่งเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ อาการก็ยังน่าเป็นห่วง ไม่น่าจะรอด ภายหลังอาการกลับฟื้นดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ กระทั่งกลับบ้านได้ จากนั้นไม่นานก็มีคนชวนมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ที่วัดสแก เขาจึงได้มาวัดสแกเป็นครั้งแรกในชีวิต แล้วให้บังเอิญมากที่ได้พากันมาทำบุญที่กุฏิหลวงน้าสายหยุด พอหลวงน้าสายหยุดได้ฟังเรื่องราวที่เขาไปประสบอุบัติเหตุโดนรถชน จึงทำให้ทราบว่าที่แท้ก็เป็นเด็กคนที่ลูกศิษย์หลวงปู่ขับรถไปชนแล้วมาขออธิษฐานขอหลวงปู่ดู่ให้ช่วยชีวิตนั่นเอง เหตุการณ์น่าอัศจรรย์เริ่มกระจ่างก็เมื่อตอนที่เด็กหนุ่มถวายสังฆทานเสร็จแล้ว ได้เหลือบเห็นรูปหลวงปู่ดู่ที่ผนังกุฏิของหลวงน้าสายหยุด เขาตกใจตื่นเต้นอุทานว่า หลวงปู่องค์นี้แหละที่ช่วยเขาไว้ หลวงปู่องค์นี้เป็นคนพาดวงวิญญาณของเขากลับร่าง เขาเล่าว่าภายหลังเขาถูกส่งตัวต่อมาที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ ไม่นานเขาก็เสียชีวิต ขณะที่วิญญาณของเขาออกจากร่าง ก็มีผู้ชายนุ่งโจงกระเบนสีแดง จะมาเอาตัวเขาไป ทันใดนั้นก็มีหลวงปู่องค์หนึ่งมาขวางไว้ หลวงปู่ถามเขาว่า รู้จักชายที่นุ่งโจงกระเบนผู้นั้นไหม เขาตอบว่าไม่รู้จัก แล้วเขาก็บอกกับหลวงปู่ว่าให้ช่วยด้วย หลวงปู่ทำท่าโบกมือไล่ชายผู้นุ่งโจงกระเบนสีแดงนั้นก็หายตัวไป หลวงปู่ถามเขาอีกว่า ไหนล่ะร่างแก เขาพยายามมองแต่ก็จำไม่ได้ว่าอยู่เตียงไหน หลวงปู่จึงพาเขาไปดูที่เตียงเตียงหนึ่งแล้วถามว่า นั่นใช่แกใช่ไหม เขาเห็นแล้วจำได้ กราบเรียนท่านว่า ใช่ครับ จากนั้นท่านก็พาเขาเข้ายังร่างที่นอนหมดลมอยู่บนเตียง หลังจากฟื้นขึ้นมา เขากลับมีอาการดีขึ้นตามลำดับ แต่ทว่าเขาต้องสูญเสียขาข้างหนึ่งไป พอกลับมาบ้านก็มีเพื่อนมาทำบุญที่วัดสแก จึงได้มารู้ทีหลังว่าที่แท้หลวงปู่ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ก็คือหลวงปู่ดู่วัดสแกนั่นเอง หลวงน้าสายหยุดเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังด้วยแววตาที่แฝงความปลาบปลื้มในพลังเมตตาบารมีของหลวงปู่ เป่าความทุกข์ของบรรดาลูกศิษย์หรือใครๆทั้งในยามที่หลวงปู่ท่านมีชีวิต และแม้ในยามที่หลวงปู่ท่านละสังขารแล้วก็ตาม หลวงน้าสายหยุดผู้ที่ได้เล่าเรื่องนี้ ท่านได้ละสังขารไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อน พ.ศ. 2558 ขอบคุณบทความจากเพจอมตะธรรม หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ